สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมืองไทยมีดีครับผมเป็นประจำนะครับกับเราสองคน
ใช่แล้วนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากแน่นอนในรายการนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไทยทอล์กช่วงนี้
ครับ อ่า
เมื่อวานเราเพิ่งโปรยหัวไปเอง
ครับ
จำได้ไหมคะว่าคนไทยเก่งอีกแล้ว
ครับ
สามารถอาดเนี่ย
Wheelchair Controller
ถูกต้องเก่งมากวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะกับผู้ที่คิดค้นแล้วก็ผลิตขึ้นมารวมไปถึงเราจะได้เห็นตัวจริงด้วย
ใช่ไหมอ่า ครับ อ่า
ของวีลแชร์
เรียกได้ว่าวันนี้นี่จะได้ซักกันอย่างละเอียดเลยใช่ไหมว่ามีที่มาที่ไปยังไงประโยชน์คุณสมบัติมีอะไรบ้าง
ถูกต้อง ค่ะ
มิสทีน Sexy Chic มิสทีนมาแล้วค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงไทยทอล์กกันแล้วนะคะอยากจะบอกเหลือเกินว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงรถเข็นคนพิการหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยส่วนใหญ่เราก็เห็นกันทั่วไปก็คงไม่ธรรมดานะคะถ้าเกิดว่าธรรมดาเราจะไม่เอามาออกที่นี่แต่ที่นี่เนี่ยเป็นรถเข็นแบบไฟฟ้าต้องบอกว่ารถเข็นไฟฟ้าส่วนใหญ่พับไม่ได้คุณผู้ชมแต่ในวันนี้นะคะรถเข็นไฟฟ้าพับได้แล้วแถมยังสามารถถอดแยกชิ้นส่วนเหมาะมากๆเลยเวลาที่เราจะพาผู้สูงอายุหรือว่าคนพิการไปไหนมาไหน
ถูกต้อง ครับ ครับ
ฉะนั้นใครล่ะคะเป็นคนคิดค้นขึ้นมาแล้วเขาทำมาได้ยังไงราคาเท่าไหร่วันนี้ต้องมาพูดคุยกับเขาสำหรับดรเดชฤทธิ์มณีธรรมนะคะเจ้าของผลงานอาจารย์คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏ
อ่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับผม
ธัญบุรี เทคอ๋อเทคโนโลยี ค่ะธัญบุรีนะคะสวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่า <laughs> นะครับอาจารย์หล่อไงคุณตุ๊กตาเลยตื่นเต้นเลย
ใช่ไม่เห็นแล้วโดนมากคือมีความรู้สึกว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องอยู่ในวัยนี้เนี่ยเราต้องคิดเลยว่าจะยังไงอ๋อ
ใช่ไหม อ่า เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์อย่างมาก
ใช่ค่ะ
ครับผม
นะครับแต่ก่อนอื่นนี้เราต้องมาถามเลยครับว่าที่มาที่ไปครับของรถเข็นคนพิการแบบนี้ครับมีมาได้ยังไง
ได้แนวคิดมาจากไหนคะ
อ่า
ครับผมครับก่อนอื่นต้องต้องเรียนเรียนให้ทราบก่อนว่าโครงการนี้เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกับ
ค่ะ
ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับ
นะฮะคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยก็เพื่อที่ที่แนวคิดก็คือจะมีท่านคุณหมอนะฮะ นายแพทย์นิยมนะฮะละออปักสินนะฮะ
ครับ
ท่านเป็นที่ปรึกษานะครับแล้วก็ท่านจะดูแลเรื่อง
ค่ะ
เรื่องผู้ป่วยนะครับส่วนผมจะดูเรื่องดูแลเรื่องทางด้านเทคโนโลยี
อืม
ระบบ
ค่ะ
นะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็เพื่อวัตถุประสงค์เนี่ยก็คืออยากให้คนไทยได้ใช้ของในราคาที่ถูกนะครับ
ค่ะเพราะต้อง
อืม
และทำให้
ยอมรับว่าเมืองนอก
ใช่ราคาแพง
แพงมาก
อ่า
ครับผม
ใช่ไหมคะอืม
ครับ ก็คือให้ให้มีคุณภาพดีด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ก็จึงมีแนวคิดนี้ขึ้นมา
ครับ ครับ
นะครับ
ครับและจากจุดเริ่มต้นที่พอเริ่มมีแนวคิดปุ๊บในกระบวนการพัฒนาที่ผมเชื่อว่ากว่าจะออกแบบดีไซน์สร้างข้อจำกัดข้อดีข้อเด่นไม่ได้ใช้เวลาเพียงวันเดียวแน่ๆครับใช้เวลานานไหมครับ
ครับผม ครับผม ก็งานวิจัยนี่ก็แต่ละชิ้นก็ประมาณสักหกเดือนนะครับ
โอ้
ค่ะ
ซึ่งซึ่งรถวีลแชร์คันนี้เป็นเป็นคันที่สองหรือว่าวิจัยระยะที่สอง
ค่ะ
ครับ
จากการจากการวิจัยระยะแรกมานะครับเราก็จะเกิดคำถามมากมายนะฮะหรือ
อืม
อืม
หรือแม้แต่เราไปให้ผู้ป่วยทดลองใช้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
เช่นเราทำพวก questionnaire นะฮะก็จะมีคำถามมากมาย
อ๋อ แบบสอบถามความพึงพอใจปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ครับผมนะฮะ
ใช้แล้วมีปัญหาอะไรไหม
มีความกว้างความยาวอะไรต่างๆนะครับการควบคุมน้ำหนักอะไรต่างๆราคา
ค่ะ อืม
มันก็เลยทำให้เรามีการคิดคิดค้นพัฒนามาอีกอีกระยะที่เป็นระยะที่สอง
ครับ
ค่ะ
นะครับทำยังไงให้ให้นำข้อเสียนะเราพยายามนำข้อเสียมาพัฒนาปรับปรุงให้เป็นข้อดีในระยะที่สองให้ได้
อืม
ค่ะเห็นด็อกเตอร์บอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สอง
ฮะ
อ่า
ครับผม
แล้วรถเข็นรุ่นแรกนะคะเป็นยังไงคะ
ครับ รถเข็นรุ่นแรกนะฮะก็คือจะเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนที่ที่จากต่างประเทศทำมานะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราจะทำเป็นลักษณะของสแตนเลสอะไรต่างๆก็จะทำลักษณะคล้ายๆเขาแต่ว่า
อืม
เราจะไปเน้นที่ตัว control ฮะเพราะตัว
ค่ะ
อ่า
control เนี่ยจะมีลักษณะของตัว control มีอยู่สอง สองลักษณะก็อย่างเช่น control ด้วยตัว
ครับ
พี แอล ซี
ค่ะ
อีกตัวนึงก็จะเป็น control ด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับปรากฏว่า เจ้าตัวแรกเนี่ย ราคาแพงนะครับราคาแพงแล้วก็ ยกไม่ได้ ราคาแพงแล้วก็พับไม่ได้
พับ พับไม่ได้
เวลาจะยกขึ้นรถมันก็ลำบากใช่ไหมคะ
ลำบากฮะเพราะ
ครับ
อืม
ว่า ผู้ผู้ผู้ป่วยเนี่ยบางครั้ง
อ่า
บางครั้งอยากจะช่วยเหลือตนเองแต่ก็พอเจอเจอสภาพรถเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
อ๋
นะครับ
อืม
อมันก็เลยเกิดความคิดที่ว่าเราต้องพัฒนาจากตัวแรกตัวที่หนึ่งเนี่ยเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยเขามีความสะดวก
ครับ
สะดวกสบายมากขึ้น
สบายในการใช้
ครับผม
ครับ
ครับ
อืม
อืม
อย่างเช่น ตอนนี้ที่ก็คือเป็นตัวแรกนะฮะ
อันนี้ที่เห็นอยู่หน้าจอนี้เป็นอ่าแบบแบบแรก
แบบแรกตัว
ครับผมแบบแรก
นะครับ
แรกเลย
นะฮะ
อ่า
แบบแบบแรกเนี่ยก็คือจะมีการพัฒนาตั้งแต่เริ่มเริ่มจากการใช้ keypad นะฮะเป็นตัว
ค่ะ
ครับ
กด keypad ก็ลักษณะเป็นปุ่มกดหมายเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเหมือนปุ่มโทรศัพท์นะฮะ
อ่า
แล้วก็จะมีชุดชุดไมโครคอนโทรลเลอร์เป็นตัวควบคุมทั้งหมดนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
โดยโดยชุดไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยก็จะไปควบคุมผ่าน drive นะฮะเจ้าตัวมอเตอร์
อืม
ใช้ใช้สองสามสองตัวแล้วก็ตัวเลี้ยวตัวหนึ่งนะครับ
ครับ อ่าที่อยู่ที่อยู่ทางด้านขวามือใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถูกต้องครับ
แผ่นสี่เหลี่ยมๆนะ
ครับผมเจ้าตัวนี้จะสังเกตได้ว่า จะมี ชุดชาร์จอยู่ในตัวนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดจะอยู่ด้านล่างของผู้นั่งนะฮะผู้
ครับผม
ค่ะ
ใช้ จะทำให้เจ้าตัวรถเนี่ยโดยรวมแล้วมีน้ำหนักมากนะครับแล้วก็ มันไม่สามารถพับได้เพราะฉะนั้นผู้ผู้ใช้จริงๆแล้วเนี่ยหรือผู้ป่วยเนี่ยต้องการเคลื่อนย้ายออกไปข้างนอกสถานที่เนี่ยเขาจะมีปัญหามาก
ก็คือจะลำบากในการเคลื่อนย้าย
ครับ
ลำบากครับ
ค่ะ แล้วตอนนั้นที่ทำออกมาค่ะ ถามด็อกเตอร์ว่ามีคนสั่งเยอะไหมคะสำหรับรุ่นแรกแบบนี้
นะฮะ ก็ก็มีผู้สนใจนะฮะโทรมาเพราะอย่างน้อยก็รุ่นแรกก็ราคาถูกกว่าในท้องตลาดแต่ว่าแต่ว่าความพึงพอใจของนักวิจัยยังยังไม่ใช่เพราะว่า
ครับ
ค่ะ
เราอยากให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดและราคาถูกกว่านี้
อืม
ก็จึงเกิดแนวคิดรุ่นที่สองขึ้นมา
รุ่นที่สองขึ้นมา
ค่ะ
ครับผมเพราะนั้น
ซึ่งก็คือตรงหน้าเราใช่ไหมฮะ
ตัวหน้าเราครับผม
ค่ะ
<laughs>
สำหรับตัวแรกเนี่ยที่ผลิตเนี่ยราคาขายเท่าไหร่คะที่บอกว่าอาจจะแพงกว่าตัวนี้แต่ก็ถูกกว่าท้องตลาด
ครับผม ครับราคาโดยรวมประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น ครับ
โอ้โห
สามหมื่นห้าถึงสี่หมื่น
นี่คือถูกกับท้องตลาดแล้วอะครับ
ถูกกับท้องตลาดครับ
อุ้ยถ้าเมืองนอกคุณก็แพงนะ
โอ้โห
แพงครับ
อืมแพงมากกว่านี้เยอะเลย
อืม ครับ
ครับผม
ทีนี้ก็เลยทำให้เป็นที่มาว่าเราจะต้องการอะไรที่ดีกว่าเดิมและ
ครับ
ครับผม
ถูกกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ครับผม เพราะฉะนั้นเจ้าตัวกเจ้า
อืม
ก็จึงนำแนวคิดนะฮะมามามาผลิตนะฮะเป็นตัวที่สองหรือวิจัยตัวที่สอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจุดจุดเด่นของมันก็คือว่าหนึ่งราคาถูก
ครับ
นะครับ สองทำยังไงให้มันแยกแยก แยก แยกจากตัวรถออกได้ก็คือ ผู้ใช้สามารถแยกตัว control ออกจากตัวรถได้
ครับ
อ๋อ
นะครับ
ไม่ใช่แค่
อืม
อัน
พับได้อย่างเดียว
ครับผม
คือแยกถอดเป็นชิ้นๆประกอบเลย
ครับผม นะฮะแยกแยกออกจากกันเพราะว่าพอหลังจากนั้นปุ๊บอันดับสามก็คือผู้ป่วยสามารถพับรถวีลแชร์ได้
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันอันสุดท้ายถ้าถ้ารถวีลแชร์เนี่ย แบตเตอรี่หมดหรือไฟหมดนะครับ
นั่นน่ะสิคะ
ผู้ป่วยก็สามารถใช้มือเข็นลูกล้อไปได้ปกติฮะก็ก็น้ำหนักก็ไม่เยอะด้วย
อ่า ครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม
งั้นขออนุญาต
อ่า
ครับผม
แบบพูดอย่างนี้ไม่เห็นภาพ
ใช่ครับ
เชิญอาจารย์ช่วยสาธิตได้ไหมคะว่าเออมันทำได้
อ่า
ครับผม
อย่างที่พูดจริงๆไหม
ทำได้ยังไง
อ่ะฮะ
อ่ะเชิญค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมเชิญครับ
ครับผม
อ่าเอาล่ะ
เจ้าเจ้าตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะคะ
ครับผมจะประกอบไปด้วยเจ้าตัวสวิตช์
อ่า
on on ทั้งหมดฮะ
อ่า
on ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ต้องกดพร้อมกันสองปุ่มเหรอคะ
ครับ
ก็จะมีตัวปุ่มแรกจะควบคุมแผงไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ
อ๋อ
ครับ
ปุ่มที่
แผง
ปุ่ม
สอง
นี้
ปุ่มแรกคือปุ่มนี้
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ปุ่มที่สองตัวนี้นะฮะนะ
ปุ่มที่สองคือ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ติดกันก็
ปุ่มนี้อ่าอยู่ติดกันเลยครับ
จะควบคุมเจ้าตัว driver นะครับ
driver นี่คือนี่คือด้านหลัง
ครับ
ด้านหลังครับ
นี่คือแผงวงจรข้างใน
ครับแผงวงจรข้างในซึ่งข้างในเนี่ยจะประกอบด้วยแบตเตอรี่อยู่สามลูกนะครับ
มีมีแบตอยู่ข้างในเนี่ยนะคะ
ข้างในครับ
สามลูกนะคะคุณผู้
ครับผม
ครับ
ครับผม
ชมค่ะ ข้างในด้านล่างใต้ใต้ใต้กระจกลงไปอีกนะคะอ่า
ครับ ครับ แล้วก็จะมีพัดลมเพื่อให้เป่าเจ้าตัวชุดควบคุมเนี่ยไม่ให้เกิดความร้อน
อ่าให้เพราะ
ค่ะ
นะครับ
ให้เย็นไว้จะได้ทำงานได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ error ใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
อ่า
อ่า งั้นเดี๋ยว
ในระบบจะจะจะดีนะครับ
ตุ๊กตาขออนุญาตเชิญผู้ช่วย
อ่า
เห็นบอกว่าวันนี้มีผู้ช่วยมาด้วยน้องๆใช่ไหมคะ
<laughs>
จะมาเป็นนายแบบใช่ไหมคะ ขอเชิญเลยค่ะ
ครับ
อ่า นี่
อ๋อเจ้าตัวนี้
ครับ
สมมุติว่าน้องเขาเป็นคนสูงอายุใช่ไหมคะ
ครับผม
<laughs>
<laughs> แกล้งน้องเลย
ครับ
ครับผม
เนี่ยค่ะ
ฮะ
ครับ
ลองขับเนี่ย
อ่ะ
อ่าพอกด
ปุ๊บเราก็จะมีจอยสติ๊กนะฮะจอยสติ๊กเนี่ยก็คือ
จอยสติ๊ก
ใช้ใช้ได้ง่ายครับเหมือนจอยสติ๊กเล่นเกมนะครับ
อ่
อ๋อ
ก็คือถ้าโยกไปข้างหน้าเนี่ยรถก็จะขับเคลื่อนไปข้างหน้า
า
คือเราจะขอ่าขยับตัวโยกไปทางไหนก็ตามเนี่ยรถก็จะไปทางนั้นเลยถูกต้องไหมครับ
นะครับ ลองลองเคลื่อนขยับไปข้างหน้า ขยับ นะฮะ
ค่ะ นี่
โอ้ไปง่าย
นะครับ
เดินข้างหน้า
มาก
ถ้าถอยหลังก็ก็มาถอยหลังนะครับ
ครับ
ตอนนี้การการเลี้ยวเนี่ยมันจะเป็นการให้ตัวเหมือนธรรมชาตินะครับสมมติว่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ค่ะ เลี้ยวขวา
นะครับ
อ่า
คือค่อยๆปัดไปทีละนิดอย่างเงี้ยเหรอคะ
สมมติ ครับเลี้ยวซ้าย